เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเด็กน้อยสองคนนะครับ ก็พามาพักผ่อน สามวันสองคืน เฮ้ย
เยอะไปค่ะเยอะไป
เท้า สวัสดีครับ ผมเก่งศิริชัยเคเทอริ่งครับวันนี้ก็จะพาครอบครัวนะครับมาพักผ่อน เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเด็กน้อยสองคนนะครับ คือน้องคิวกับน้องพาวนะครับ ก็พามาพักผ่อน สามวันสองคืนนะครับที่ โรงแรมเจมไมนิ่ง พูลวิลล่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เด็กน้อยพาวจะมีความสุขไหมเดี๋ยวเราลองตามไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมนะครับ เราจะไปแวะจุดเที่ยวก่อนนะครับ ก็ อันนี้น้องพาวเขาดูมาจาก YouTube ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ขนมหวานนะครับ เป็นคอนเซปต์ไอติมยักษ์ น้องพาวเขาอยากไปก็เดี๋ยวลองพาเขาไปดูโอเคครับ แล้วเราก็มาถึงนะครับที่แรกเป็นไอศครีมนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องพาวไปเที่ยวข้างในเป็นยังไง เป็นวันน้องพาว Day พีเตอร์ก็สนุกใหญ่เลยนะ น้องครับด้านในมีอะไรบ้างฮะ
ข้างในจะเป็นเมืองไอศครีมยักษ์นะคะ บ้านขนมหวานค่ะโซนถ่ายรูปภาพนะคะค่าเข้าตั๋วของผู้ใหญ่อยู่ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่านนะคะ ของเด็กหกสิบหก บาทค่ะ ถ้าน้องต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนน้องเข้าฟรีนะคะ ถ้าสูงเกินร้อยสามสิบห้าเซนน้องจะเป็นราคาตั๋วผู้ใหญ่นะคะ
โอเค สนุกแน่นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไป
อ่าค่ะให้ปิดให้น้องพาวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้น้องพาวมีอะไรเนี่ย สวรรค์เลยนะเนี่ย
สวรรค์แห่งเด็กอ้วน เด็กตัวเท่าขา
หันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยวจะพาน้องพาวเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไร
โอ้โห
อ่ะน้องพาวนำไปเลย นำไปเลย ไอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยน้องพาวขึ้นไปเปล่า น้องพาว ขึ้นไหม โอ้โหน้องพาววิ่ง วิ่งเลย โอ้ สวยมาก น้องพาวนี่ สนุกสนานร่าเริงเลย ถ่ายรูปไว้เลยนะน้องพาว น้องพาวพอใจแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาน้องพาวไปกินไอติม ไหนคู่กันหน่อยอ่าโอเค
ไม่ ไม่ว่าช็อกโกแลตแล้วชาเย็นกับแม่
ต้องเอาอีกเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อลองดูไหม
อ่าและนี่นะครับก็คือโรงแรมนะครับ เจมไมนิ่ง เราเช็คอินกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องที่ได้จะเป็นห้องพูลวิลล่า มีห้องรับแขก อ่าแล้ว
ข้างในเป็นสองห้องนอน
ข้างในจะเป็นสองห้องนอนนะครับอ่าแล้วจะมีพูลวิลล่า
เขาบอกเป็นน้ำอุ่นนะ
อยู่ในห้องเลย
ใหญ่ต้องมีโซฟา bed ครับ เบอร์สองจะไม่มีโซฟาครับส่วนกลางแค่นั้น ส่วนทุกห้องเนี่ยห้องน้ำในตัวและแอร์แยกทุกหลังครับ
ข้างในใช่ไหมคือห้องใหญ่
ครับ
ถูกต้อง
อ๋อได้ได้โอเค
ใช้คีย์การ์ดเปิดอีกที
ได้ขอบคุณนะคะ
จะเลือก
อ่า นี่ครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆของโรงแรมนะครับ อ่า ครับ จัดต้นไม้ได้ร่มรื่นดีนะครับ อ่า อ่าน้องพาคุยกับเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ว่า
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะครับบรรยากาศใช้ได้นะครับ อ่า ดูดิ อ๋อเป็นบรรยากาศชิลๆใน น้ำเลยนะ
น้ำปลากินเลย
มีปลามีปลาคาร์ฟด้วยนะ
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเราหา โต๊ะนั่งดีๆ ดูปลาดูปลา เดี๋ยวให้น้องพาวมาให้อาหารปลานะ ปลาคาร์ฟ อ่าเรา เราได้โต๊ะละ เราได้โต๊ะละ
เยอะไป
เฮ้ย
เยอะไปทางเยอะไป
พาวโอ้ โห โอ้
มาฝั่งนี้เถอะมาฝั่งนี้เถอะมันจะได้
อย่า ให้เร็วไปให้เร็วไป
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
โอ้โห มาลุมเลย
รองเท้าลองรองเท้าแล้วเปียก
เรียบร้อยครับคืนนี้เดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะครับ
ขอโทษ อันนี้เดี๋ยวมันจะเดินขอโทษได้ปะล่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไง